When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่อยู่ปลายทางนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วเรื่องจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะนะคะ ในจำนวนอตรรกยะ นะคะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยเศษส่วนใช่ไหมคะเราก็มีเครื่องหมายที่ใช้คือเรื่องของอะไรคะรากที่สองนะคะ ในเรื่องของ รากที่สองที่บางจำนวนเนี่ยที่นะคะเมื่อถอดรากออกมาแล้วไม่เป็นจำนวนละไม่เป็นจำนวนเต็มเป็นทศนิยมนะคะเหล่านั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือรากที่สาม นะคะเรียนไปแล้วเรื่องของรากที่สองทุกคนนะคะรู้จักรากที่สองดีแล้วว่านะรากที่สองก็คืออะไรคะรากที่สองของจำนวนใดหรือรากที่สองของ A ก็คือจำนวนที่ยกกำลังสองเราได้ A เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ รากที่สองของ81คือ9เพราะ9ยกกำลังสองแล้วได้81รากที่สองของ144คือ12และ ลบ12มี2ค่าใช่ไหมคะถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะโดยไม่มีเครื่องหมายรากกำกับค่าจะมี2ค่ารากที่2ก็คือรากที่เป็นบวกกับรากที่เป็นลบดังนั้นรากที่2ของ144คือ12และลบ12เพราะ อะไรคะ12ยกกำลัง2ได้ 144ลบ12ยกกำลัง2ก็เท่ากับ144เหมือนกันนะคะเพราะลบคูณลบเป็นบวก ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของรากที่3นะคะรากที่3ก็คล้ายๆกับรากที่2เราบอกว่ารากที่2ก็ยกกำลัง2ดังนั้นรากที่3ก็ ยกกำลัง3นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของรากที่3ก็คล้ายๆกับรากที่2นะเราก็บอกแล้วว่ารากที่2ก็ยกกำลัง2รากที่3ก็ยกกำลัง3อ้าวมาดูเลย <coughs> ดูตัวอย่าง ยังไม่ต้องจดดูให้เข้าใจก่อนนะคะ มาพิจารณาตัวอย่าง7ยกกำลัง3ก็เท่ากับ7คูณ7คูณ7 7คูณกัน3ครั้งใช่ไหมคะหรือ7คูณกันกี่ตัว3ตัว นะ7คูณ7 7 7 49 49คูณกับอีก7ได้343นะคะ7 9 63ใช่ไหม7 4 28บวกอีก6เป็น34ดังนั้นก็เท่ากับ343เราจะบอกว่าไงดี เหมือนกับรากที่2เราจะบอกว่าไงดี ดังนั้น อะไรคะ7ก็เป็น อะไรคะ รากที่3ของ343เพราะ7ยกกำลัง3เท่ากับ343ดังนั้นรากที่3ของ ดังนั้นรากที่3ของ343คือ7คือ7รากที่3รากที่3ของ343คือ7มีอีกไหมคะ ลบ7ด้วยไหม ลบ7ด้วยไหม ไม่ใช่ทำไมลบ7ไม่ได้ เพราะมันยกกำลัง3ยกกำลังเลขอะไรคะเลขคู่ ไอ้โทษเลขคี่เราเคยเรียนแล้วว่านะคะถ้าฐานเป็นลบเนี่ย ถ้ายกกำลังเลขคู่มันจะออกมาเป็นบวกยกกำลังเลขคี่จะออกมาเป็นลบตอนนี้ยกกำลังอะไรคะ3มันเป็นเลขละเลขคี่นะคะถ้าฐานเป็นลบออกมาค่ามันจะเป็นลบดังนั้นถ้ามันเป็นจำนวนบวกนะคะรากที่3ของมันก็จะมีเพียงกี่ค่า รากที่3ก็ต้องมีกี่ค่า ค่าเดียวลบได้ไหมไม่ได้ นะคะต่างจากรากที่ละรากที่2เราเรียนรากที่2เมื่อกี้นี้เรายังบอกไปเลยว่า นะรากที่2ของ144คือ 12และลบ12ใช่ไหมคะมันจะมีกี่ค่าคะ2ค่านะคะมันจะต่างกันตรงนี้นะเราก็จะได้ว่า7เป็นรากที่3ของ343ถ้านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของรากที่2รากที่3ยากไหมไม่ยากเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่มันยกกำลังเลยคะกำลัง3แค่นั้นเอง นะเราก็สรุปว่า7เนี่ยเป็นรากที่3ของ343เพราะ7มันยกกำลัง3แล้วได้343 อ้าว ลบ10ยกกำลัง3นะคะ อย่าลืม นักเรียนสังเกตมันมีอะไร ครูใส่อะไรด้วย วงเล็บ นะคะเคยบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมในกรณีที่เป็น จำนวนลบฐานที่เป็นจำนวนลบและอะไรอีก มาลืมละเศษส่วนอะไรอีกทศนิยมให้ ใส่วงเล็บก่อนแล้วค่อยเขียนเลขชี้กำลังใช่ไหมคะ กรณีอย่างนี้เห็นไหมลบ10ทั้งหมดยกกำลัง3ต้องใส่วงเล็บก่อนนะคะก็จะอ่านว่าลบ10ทั้งหมดยกกำลัง3นะก็คือลบ10คูณลบ10คูณลบ10ลบ10คูณลบ10ได้เท่าไหร่100ลบคูณลบเป็นบวกนะคะลบ10คูณลบ10ได้100 100คูณอีกลบ10ก็ได้ ลบ 1,000 เพราะบวกคูณลบได้ลบดังนั้นก็จะเป็นลบ 1,000 นะเราก็จะได้ว่าเห็นไหมคะลบ10ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับลบ 1,000 นะบอกหลายทีแล้วถ้าไม่ใส่วงเล็บแล้วก็คือ10ยกกำลัง3ถ้าเป็น10ยกกำลัง3เนี่ยนะคะ ก็ได้ มันก็คือ เลขเครื่องหมายลบเนี่ยไม่ยกกำลังนะคะแต่มันก็ค่าไม่เปลี่ยนเพราะมันเป็นเลขคี่เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่แต่เลขคู่มันทำไมคะ เลขคู่ความหมายมันจะไม่ถูกต้องในกรณีที่มันเป็นรากที่2จำได้ไหมคะ เพราะนั้นทางที่ดีให้ใส่อะไรเลย วงเล็บไม่ว่าจะเป็นรากที่2หรือรากที่3ก็ตามนะคะ ดังนั้นลบ10เป็นรากที่3ของลบ 1,000 มีกี่ค่าคะ มีกี่ค่า ค่าเดียวเพราะว่ามันเป็นอะไรคะเป็นลบ มาดูนิยามจดนิยามลงไป จริงๆแล้วในหนังสือเรียนก็มีนะคะนิยามแต่ต้องการให้เรียนจดลงสมุด จะได้เวลาเปิดหนังสือขึ้นมาสมุดขึ้นมาจะได้พบนะคะ ให้ A แทนจำนวนจริงใดๆรากที่3ของ A คือ จำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้ A นะคะตัวอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้นี้343รากที่3ของ343ก็คือ7เพราะ7ยกกำลัง3แล้วได้343นะคะเพราะนั้นให้ A แทนจำนวนจริงใดๆให้ A ให้343แทน A นะคะรากที่3ของ343ก็คือจำนวนที่ยกกำลัง3แล้วได้343ก็คือ7นะ เราก็มี สัญลักษณ์ใช้เช่นเดียวกันนะคะรากที่2นะอย่างคำว่ารากที่2นะรากที่3ของ A แทนที่เราจะมาเขียนว่ารากที่3ของ A หรือรากที่2ของ A นะคะอย่างรากที่2ของ A เนี่ยเราก็มีสัญลักษณ์ใช้ใช่ไหมเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายกล พอรากที่3ของ A เราก็มีสัญลักษณ์ใช้เราที่นะเราไม่มานั่งเขียนว่ารากที่3ของ A เราก็ใช้สัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายกลเนี่ยเหมือนกันแต่จะมีอะไรนะคะ มีเลข3อยู่หน้าเครื่องหมาย เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เห็นไหมคะ นะมีเครื่องหมายกลแล้วก็มีเลข3อยู่ข้างบน นะ อยู่ข้างหน้าเครื่องหมาย เรานิยมเขียนว่าอยู่ข้างบนนี้นะคะไม่เขียนนะข้างหน้านี้นะ ไม่เขียนแบบว่า ราก ที่เป็นลบนะ คะ ไม่เขียนอย่างนั้นนะคะ เครื่องหมายอยู่เลข3อยู่ข้างบน อ่านว่าอะไรไหนลองอ่านไหนสิคะอ่านสิ อ่านว่ารากที่3ของ A สัญลักษณ์นะคะอ่านว่านะสัญลักษณ์นะคะที่มีเครื่องหมายกลแล้วมีเลข3แล้วก็มี A อยู่ภายใต้เครื่องหมายอ่านว่ารากที่3ของ A ถ้าแทน A ด้วย8ก็จะอ่านว่าไงคะ อ่านว่า รากที่3ของ8ทราบไหมคะคืออะไร อะไรคะ รากที่3ของ8คืออะไรคะ2เพราะ2ยกกำลัง3แล้วได้8 2คูณ2เป็น4 4คูณอีก2ก็เป็น8ดังนั้นรากที่3ของ8ก็คือ2 นะคะ สัญลักษณ์จากนะคะสัญลักษณ์เนี่ยรากที่3ของ a นะคะจะได้บทนิยามว่า รากที่3ของ a ทั้งหมดยกกำลัง3ก็เท่ากับ a นะคะเช่นเมื่อกี้เรายกตัวอย่างว่า รากที่3ของ8ถ้าแทน a ด้วย8ใช่ไหมคะ ถ้าแทน a ด้วย8รากที่3ของ8คืออะไรคะ2ทั้งหมดมายกกำลัง2ก็ได้เอ้ยโทษมายกกำลังอะไรคะกำลัง3ก็คือ2ยกกำลัง3ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ8นะคะเพราะรากที่3ของ a ยกกำลัง3ก็เท่ากับ a เช่นแทน a ด้วย8รากที่3ของ8ก็คือ2 2ยกกำลัง3ก็เท่ากับ8